สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ล่าสุดตูมตามวศิน ลาวงการย้ายไปอเมริกา ล่าสุดตูมตามวศิน ปัจจุบันเปลี่ยนไปมาก เป็นอดีตนักแสดงเด็กชื่อดัง ตูมตามวศินมีปรีชา แจ้งเกิดจากบทบาทลูกหมู บทบาทเด็กน่ารักจ้ำม่ำในละครแรงรักที่เป็นที่รู้จักเมื่อหลายสิบปีก่อน และยังเป็นลูกชายของนักแสดงรุ่นใหญ่พิลาวันประสบศาสตร์ ปัจจุบันตูมตามวศินมีปรีชา หันหลังให้กับวงการบันเทิง โดยหากย้อนไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน เจ้าตัวเริ่มเล่นละครตั้งแต่อายุยังไม่เต็มสองขวบ มีผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์มากมายหลายเรื่อง เช่น แรงรัก รับบทเป็นลูกหมูของแม่หนูดี นกสินใจ เปล่งพานิช ทำให้แจ้งเกิดเป็นที่รู้จักทั่วบ้านทั่วเมือง ปัจจุบันเจ้าตัวย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอย่างถาวร อาศัยอยู่ที่นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา หันไปเอาดีทางด้านเชฟอาหาร หนุ่มตูมตาม ได้เรียนต่อที่สถาบันสอนทำอาหารและเบเกอรี่ขั้นสูง วิทยาลัยเอกชนจากอเมริกาที่เชี่ยวชาญด้านการสอนทำอาหาร หลักสูตร ศิลปะการประกอบอาหารอย่างมืออาชีพ ล่าสุดตูมตาม จะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนั้น เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน ลองไปชมภาพกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily Life Express ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ